ครับ สวัสดีครับรีวิวนะครับ รถพรวนตั๊กแตนนะครับ เป็นโรบิ้น Ranee นะครับ ซี อาร์ สองร้อย นะครับ ครับ ซี อาร์ สองร้อย นะครับ โรบิ้น Ranee ขนาด สองจุดสอง แรงม้านะครับ เป็นระบบสายพานนะครับ ก็คือสภาพสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ว่าดีจริงไหมนะครับ เรากดตรงนี้ให้รถวิ่งนะครับ รถก็จะวิ่ง บีบก็คือรถหยุดนะครับ เป็นระบบสายพานก็คือ เอ่อ สามารถตั้งมีลูกเล่นเรื่องเล่นเรื่องรอบได้นะครับ ใส่วินเล็กใหญ่ได้อะไรเงี้ยนะครับ หรือเวลารถมันมีปัญหาก็สามารถ เวลาเครื่องยนต์เวลาเครื่องยนต์มีปัญหาก็สามารถเอาหัวเครื่องอะไรใส่ให้มันใช้งานได้นะครับ แต่ตามระบบมันจริงๆมันจะดีมากเลยนะครับรุ่นนี้ ถ้าเจอสภาพสวยๆติดง่ายๆอย่างนี้นี่ รับรองไปใช้งานไม่ผิดหวังนะครับ เครื่องก็นิ่มกิ๊บเลยนะครับ คือตระกูลตั๊กแตนต้องเลือกรุ่นที่ติดง่ายไว้ก่อนนะครับ เพราะว่างานการใช้งานจริงๆแล้วมันมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ตามระบบมันจริงๆมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ สมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีจริงครับ ขอบคุณครับ